สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับ ธุรกิจของพี่แดงนะฮะ ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ ไปรอดหรือไม่รอดนะฮะ FC นะครับ ว่าเพราะว่านะช่วงนี้กกอกมันก็เงียบเหงาซบเซานะฮะ FC นะครับ ไม่รู้ว่าจะฟื้นตัวตอนไหนนะครับ แต่พี่แดงก็ยังยืนหยัดนะครับ ที่จะอยู่กกอกนะฮะ FC นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่แดงเนาะนะครับ นี่วันนี้นะครับ ผมก็จะพา FC นะครับ ไปดูกระท่อมแต่ละหลังของพี่แดงนะ FC เพราะว่าไม่มีลูกค้าเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะมีลูกค้ามาวันไหนนะฮะ ก็จะพา FC ไปดูกระท่อมแต่ละหลังแล้ว ก็จะคุยกับพี่แดงนะครับ ถึงเรื่องนี้นะฮะ ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ในวันข้างหน้าเนาะนะครับ เพราะว่ายิ่งนับวันไปนะครับ กกอกก็เงียบนะฮะ นะครับ เนาะ โอเคครับ เนาะ ไปกันเลยนะครับผม เราก็จะไปกันเลยนะฮะ FC ผมพาไปดูนะครับ ว่าแต่ละหลังยังเป็นยังไงอยู่นะครับ FC ก็เหนื่อยนะฮะ ผมคิดว่าผมเหนื่อยแบบ โอ้โห แบบเหนื่อยใจกับพี่แดงเลยนะครับ เพราะว่ายังไงครับ ไม่มีลูกค้าเลยนะ FC นะฮะ เงียบนะครับ เพราะว่าพี่แดงก็ลงทุนเยอะแล้วนะ FC ถ้าให้ย้ายไปอีกนะครับ แกไม่มีทุนแล้วนะ FC ครับ บอกเลยนะฮะ ก็ต้องอยู่นะครับ เพื่อที่จะ ตอนนี้แกยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ยังชีพนะฮะ ได้เนาะ นี่หลังแรกเลยนะ FC มาอยู่นะ มาอยู่นะ นะครับ ลูกค้ามาสินะครับ นี่นะครับ หลังแรกเนาะ ไปดูหลังที่สองกันนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะครับ แต่ว่าฝนตกฝนอะไรนั่นแหละเนาะ เพราะว่าไม่มีใครมาเลยนะฮะ โต๊ะนั่งโต๊ะอะไรเนี่ยฮะ แต่ว่าฝนตกเนาะวันนี้นะฮะ หลังที่สอง ก็จะเตรียมไว้ให้ลูกค้าเนาะเสมอ เวลาใครไปมาไหนนะครับ ผ่านที่กกอกก็สามารถแวะเข้ามาพักได้เนาะ พูดคุยกับพี่แดงนะฮะ หลังที่สาม แต่ละหลังนั้นก็พี่แดงเขาล็อกหมดแล้วนะฮะ ล็อกเพื่อที่จะรอให้ลูกค้ามาบอกนะครับ ว่าจะเช่าหลังนี้นะ หลังนี้นะ คืนหนึ่งนะ แล้วแกก็จะมาเปิดให้นะฮะ หลังที่สี่ หลังที่สี่หลัง สี่หลังแล้วใช่ไหมฮะ มาหลังที่ห้าครับผม แต่ละหลังนะครับ ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวเลยนะฮะ FC นะครับ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำต่อน้ำอุ่น น้ำเย็นก็ได้นะฮะ FC นะครับ ข้างในกระท่อมเนี่ยคือว่าครบทุกอย่าง ผ้าห่ม หมอน ถ้าอยากกางมุ้งก็มีนะครับ มุ้งนะครับ มีพัดลมนะฮะ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ หลังที่ห้า นี่นะฮะ หลังนี้นะครับ ไม่ได้ให้เช่านะฮะ FC หลังนี้ไม่ใช่ให้เช่า คือให้เป็นส่วนบุคคลนะฮะ ของพี่แดง ตู้เย็นมีอะไรต่างๆ เนาะ นะครับ นี่นะครับ แกก็รถเนาะ มีรถเก๋ง หลังนี้นะ พี่แดงจะอยู่ที่หลังนี้นะ FC นี่นะครับ เป็นยังไงล่ะฮะ แกเช่า แกอยู่หลังนี้ พักอยู่หลังนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ หลังที่หกนะครับ หลังที่หกนะฮะ เงียบมาก เงียบ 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 โคตรเงียบเลยนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ หลังที่เจ็ด หลังที่ 8 นะครับ ทั้งหมดมีแปดหลังเนาะนะครับ ที่แกจะเปิดให้เช่ารายวันนะครับ หรือรายคืนนั่นแหละนะฮะ ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวแต่ละหลังนะฮะ FC นี่นะครับ รอบๆ ก็จะเป็นลักษณะสวนยางอย่างนี้เลยนะฮะ แกมีธุรกิจอันหนึ่งนะฮะ FC ที่อยู่กกอกตรงนี้นะครับ ธุรกิจอะไรรู้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ แกก็ย้ายไม่ได้เนาะ เพราะว่าลงทุนลงแรงติดตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นะฮะ การเคลื่อนขนย้ายการอะไรต่างๆ มันก็จะนิดหนึ่ง แต่เห็ดอะไรนะครับ จะให้ดูภาพรวมนะฮะ FC นี่นะครับ อันนี้หลังกระท่อมหรือหลังกระต๊อบนะ FC นี่นะฮะ ให้ดูอีกรอบนะครับ จากหลัง 1 หลัง 2 หลัง 3 หลัง 4 หลัง 5 หลัง 6 มานะฮะ FC นี่นะครับ อีกธุรกิจอันหนึ่งนะครับ ของพี่แดงก็คือเครื่องซักผ้านะฮะ FC นะครับ บริการซักผ้านะครับ หยอดเหรียญนะครับ ราคาสูงสุดก็คือ 40 บาทนะฮะ ทุกครั้งไปนะครับ เพราะว่าถังใหญ่เนาะ FC นะครับ ราคา 20 บาทนะครับ เป็นเหรียญนะ ใช้เฉพาะเหรียญเท่านั้นนะครับ FC สามถังนะ FC แต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าใจอยู่นะ FC นะฮะ พี่แดงก็เคยบอกไว้แล้วแหละนะครับ ว่าย้อนไปดูคลิปได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ของพี่แดง ว่าก็พี่แดงก็ยืนยันนะครับ ว่าจะไม่ย้ายไปไหน ไม่ไปอะไรต่างๆ นะฮะ ไม่ไปที่ไหน จะอยู่ตรงนี้เลยนะ FC ประจำสวนยางที่นี่เลยเนาะ เพราะว่านะครับ ถ้าย้ายไปทุนก็ไม่มี ทุนสำรองก็ไม่มีหมดนะครับ ก็อยู่ใช้ชีวิตไปวันๆ นะฮะ โอเคเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะ FC ผมก็ได้พา FC นะครับ มาดูธุรกิจของพี่แดงนะครับ หรือกระต๊อบของพี่แดง ก็อยากจะให้ แล้วก็อธิบายให้ FC ได้ฟังกันนะ FC เนาะ โอเคฮะ ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยกับช่องทัพภูชาแนลครับ